สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมย์ครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox นะคะ และวันนี้นะคะเราก็มาอยู่ใน map Naruto ออนไลน์นะคะ ซึ่ง map นี้นะคะก็จะให้เราเล่นเป็นนินจานารูโตะจอมคาถานะคะอ่าซึ่งเกมจะเป็นยังไงนั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยค่ะ อ่าอันนี้นะคะก็จะให้เรานะคะ สร้างตัวละครของเรา โอเคเราก็มาตกแต่งหน้าตาของเราเลย แล้วก็เลือกทรงผมนะคะ แล้วก็เสื้อผ้า โอเค อันนี้เมย์ก็จะเลือกเสื้อผ้าเลยนะคะ อ่าเอาสีอะไรดีล่ะ สีแดงแล้วกันเนาะ หรือว่าสีอะไรดีอ่ะ อ่า รู้สึกว่าสีแดงนี่จะแบบว่าดูดีกว่านะ อ่า และต่อไปก็จะมีสีผิวนะคะ อ่า เมย์ก็ต้องเอาสีแบบว่าใกล้เคียงกับสีผิวเมย์ แล้วก็ทรงผมนะคะอันนี้ โอ้โห มีหลายทรงเลยนะคะ โอเค เมย์เอาทรงไหนดีล่ะ ทรงนี้ละกัน แล้วก็สีผมนะคะ เอาสีอะไรดี สีเขียวดีไหม <laughs> สีเขียวยังไงก็ยังไงก็ไม่รู้นะคะ โอเค เราก็เอาสีดำต่อไปนะคะ เราก็เอาสัญลักษณ์นะคะ อ่า แล้วเราก็เอาสัญลักษณ์นี้เลย โอเค ก็คือธาตุนั่นเอง โอเค เมย์ก็เลือกธาตุไฟนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็เข้าไป เล่นกันเลยดีกว่านะคะ เอาให้เลือกสองธาตุเหรอ อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเมย์เอาธาตุนี้ละกัน อันนี้นะคะก็จะมีอาวุธให้เราเลือกด้วยนะคะ โอเค เมย์ขอเลือกดาบ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้นะคะก็จะสุ่มนะคะ โอเค รู้สึกว่าเราเนี่ยจะได้ธาตุนะคะ ไฟฟ้ามานะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาลองกัน โอเค เราก็มาลุยกันเลย อ่า อันนี้ก็ชุดของเมย์นะคะ รู้สึกว่าใบหน้าของเมย์นี่น่ากลัวยังไงก็ไม่รู้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาลองสำรวจเดินหาเพื่อนๆกันดีกว่านะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็มาดูแถบข้างล่างนี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะคะ เลขสามนี่นะคะ ก็ของเมย์นะคะ ก็จะมีอาวุธให้กับเมย์นะคะ ส่วนท่าที่สองนะคะ ก็จะเป็นท่าสายฟ้า นี่ อืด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 นี่ อ่า ท่าที่หนึ่งก็จะเป็นท่าไฟนะคะ โอเค เราก็มารู้ skill ของเมย์แล้วนะคะ ส่วนท่าที่สี่นะคะ น่าจะเป็นท่าไม้ตายนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาตามหาเพื่อนกันดีกว่า อ่ายาฮูยาฮูฉันอยู่ตรงนี้ รู้สึกว่าเรานี่จะเจอเพื่อนแล้วนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดี อ่า จะไปไหนเหรอ อ่า เราจะต้องไปหาเพื่อนๆน่ะ อ๋อ ฉันรู้ ฉันรู้อยู่ไหน อุ๊ย รู้สึกว่าที่นี่น่าจะเป็น ในเมืองหรือปะ อ๋อ ใช่แล้วในเมือง อ่า เดี๋ยวเราก็มาลองสำรวจกัน น่าจะเป็นหมู่บ้านนะคะ อ่า โอเค เราก็มาลองสำรวจหมู่บ้านกันดู อ่า ที่นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านน่ะ โอ้ ที่นี่เป็นหมู่บ้านแต่ไม่เห็นมีคนเลย อ่า รู้สึกว่าน้องเขากำลังแบบอมมะระกะกึ๋ยมะระกะกึ๋ยอยู่นะ น้องก็กำลังที่จะสอนการชาร์จนะคะจักระนะคะให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ อ่า ก็คือชาร์จ ชาร์จเอาไว้ เนี่ยต้องชาร์จอย่างเงี้ยนะ เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจแล้วครับ อ่า และตอนนี้นะคะเราก็ชาร์จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือให้เรานะคะกด Q นะคะในการชาร์จนะคะ อ่า ชาร์จพลังนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรานะคะก็ไปต่อเลย และอันนี้นะคะจะให้เราเนี่ยกระโดดสูงๆนะคะ ก็จะให้เรานี่นะคะกด spacebar ย้ำสองทีนะคะ ก็จะกระโดดสูงให้กับเรานะคะ อ่า ทุกครั้งที่เรานี่นะคะ กระโดดสูงๆนะคะ ก็จะใช้จักระด้วยนะคะ ก็จะสูญเสียจักระเหมือนกันนะคะ อ่า แล้วเราจะไปที่ไหนต่อกันดีล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ และรู้ไหมอะว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนกัน เราก็ต้องรอตรงนี้แหละนะ อ่า และตอนนี้นะคะเราก็จะมาโชว์ skill กันหน่อยนะคะ โอเค โอเค ฉันจะโชว์ skill ให้ดูนะ โอเค อ่า เดี๋ยวเราก็มาดู skill ของแต่ละคนนะคะ โอ้โห ว่า skill ของแต่ละคนนี่จะเป็นยังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะต้องกระโดดขึ้นไปนะคะ อ่า เราก็ต้องชาร์จพลังนะคะของเรา อ่า แล้วก็โดดขึ้นไป โอเค อืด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 วืดวืดวืดโอ้มะระกะกึยมะระกะกึยมะระกะกึยทุย กระโดด อืดอืดอืดกระโดดชวับนี่ อ่า อันนี้ก็ให้เรากระโดดนะคะ อ่า อืดอืดรู้สึกว่ากระโดดนี่ต้องใช้จักระมากๆเลยนะคะอันนี้ โอเค เราก็จะต้องใช้อืดยาฮูโอ้โห กระโดดสูงมากๆเลยนะคะ อ่า ฟืด นี่ อ่า วิเหมือนเราจะเห็นคนแล้วนะคะ นั่นไง สวัสดี สวัสดี เออ ฉันติดอยู่ตรงนี้กำแพงมาหลายวันแล้วว่ะ ไม่มีใครช่วยฉันเลย ช่วยฉันหน่อยสิ อ่า รู้สึกว่ามีคนติดนะคะ ดูดิ อ่า แล้วทำยังไงอะ จริงด้วยอะ แล้วเราจะทำยังไงอะ เออ งั้นเดี๋ยวเราต้องฆ่าให้ตายดีไหม เนี่ย ฟันเลยเนี่ย ไม่ได้ เราจะต้องช่วยเขาสิอ่ะ ดันดันดัน อ่า เดี๋ยวเราต้องใช้พลัง นี่ โอ้มระกะกุยมระกะกุยมระกะกุยดีไหมอะ โอ้โห เล่นกะฆ่ากันเลยเหรอ แล้วก็ดันช่วยเขาสิ ใช่ ช่วยฉันหน่อยสิ ฉันติดมาหลายวันแล้วอ่ะ โอเค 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 อ่า รู้สึกว่าน้องเขานะคะ หน้าติดกำแพงนะคะ <laughs> มาหลายวันแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราก็ต้องช่วยเขา แต่ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงนะคะ ต่อให้ดันยังไงก็ไม่ไปนะ เนี่ยฉันดันอยู่เนี่ยไม่เห็นจะไปเลยอ่ะ โอ้ยช่วยฉันหน่อยนะ ฉันติดอย่างเนี้ย ฉันหายใจไม่ออกจมูกชิดกำแพงเนี่ย ไม่รู้ว่าฉันจะตายเมื่อไหร่นะ อ่า อันนี้เราก็ อันนี้เราต้องใช้ skill นะคะ ใส่น้องเขาเลยดีไหม เออจะดีเหรอ ฉันว่าใส่ถ้าเราใช้ skill นะ น้องเขาต้องตายแน่ๆเลย อ่ามีลองก่อนเลยนี่ ท่าที่สี่นะคะ เป็นท่าไม้ตายนะคะ อ่า <laughs> รู้สึกว่าน้องติดนะคะ โอเค เราใช้ท่าไม้ตาย โอ้โห เกือบตายเลยนะคะ อันนี้ ท่าไม้ตายของเมย์นะคะ ก็จะปล่อยท่าเงางูนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราก็มาลองกระโดดกันเลยดีกว่า นี่ โอ้โห กระโดดสูงมากๆเลยนะคะ กระโดดทีนะคะ ก็ขึ้นมาถึงบนหลังคาเลยนะคะ อันนี้ อ่า และเราจะต้องทำอะไรต่อดีล่ะ อู้ชวับ นี่ อ่า เดี๋ยวเราก็ลองดูนะคะ ว่าเพื่อนๆของเรานี่หายไปไหนกันหมด รู้สึกว่าแมปที่นี่ใหญ่มากๆเลยนะคะ อ่า โอเค เราก็ต้องวิ่งไปลองหาเพื่อนๆดูนะคะ โอเค วิ่งไปเลย ยาฮู นั่นไง เราเจอแล้ว หวัดดี หวัดดี ชวับ นี่ นั่นคนหรือเปล่า ก็ใช่นะสิ ฉันเป็นคนน่ะ โอ้โห เราก็มาเจอแล้วนะคะ อ่า รู้สึกว่าทางนั้นนะคะ วิ่งเร็วมากๆเลย อันนี้นะคะ ถ้าวิ่งเร็วนะคะของเรานะคะ จะใช้ E นะคะ กด E เราก็จะวิ่งเร็วนะคะ ชวบ หวัดดีค่ะ หวัดดีทุกคน โอ้โห รู้สึกว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห ดูสิ อ๋อ ที่เนี่ยเหรอ เป็นที่เรียนวิชาน่ะ โอ้โห ที่นี่เรียนวิชาเหรอ ใช่แล้ว นี่ไง อันนี้ก็จะเป็นครูสอนให้กับเราอะ โอ้โห เราก็ต้องมาเรียนวิชาที่นี่เหรอ ใช่ ถ้าอยากจะมีจักระเพิ่มเพิ่มและตุโหดโหดยิ่งขึ้นแล้วก็ที่นี่เลย ต้องมาเรียนแล้วก็มาฝึกที่นี่ แล้วก็จะสู้กันที่นี่แหละ โอ้โห ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่ามีคนโจมตีเมนะคะ แหม เรานี่นะคะยอมไม่ได้แล้ว เราต้องโจมตีตอบนะคะ โอ้โห รู้สึกว่าเมย์ถูกโจมตีนะคะ ตอนนี้ กระโดดสูงชวบ รู้สึกว่ากระโดดของเมย์เนี่ยนะคะ ใช้จักระมากเลย อ้าวเฮ้ย อ้าตายเลย หัวกระจุยเลยนะคะ ดูดิ โอเค เรายอมไม่ได้แล้วนะคะ ครั้งนี้นะคะ เราจะต้องเอาคืนหวัดดีหวัดดี จะไปไหนเหรอ ฉันจะไปเรียน เรียนพลัง ฉันจะไปเรียนคาถา อ๋อ จะไปเรียนคาถาเหรอ เมื่อกี้ฉันตาย ฉันถูกทำร้าย และฉันจะต้องไปเอาคืน โอเค และตอนนี้นะคะ อุ๊ย อะไรอะ อะไรลอย อ๋อ เป็นคาถาของฉันเอง โอ้โห รู้สึกว่าแต่ละคนนะคะใช้ skill คาถา โอ้ย โจมตีเมอืดชวบหลบ โอ้โห รู้สึกถูกโจมตีนะคะ อ่า เราก็ต้องแบบว่า ต้องโจมตีกลับคือ อ้าว ยังไม่ทันได้โจมตีเลย โอ้โห โดนซะละ ตายอีกแล้วนะคะ อ่าเราต้องเอาคืนนะคะต้องแหมใช้ skill ใส่เรานะคะโอ๊ยมาอีกแล้วโดนอีกแล้วนี่ โอ้โหเราต้องหลบนะคะรู้สึกว่าน้องนี่นะคะพยายามจะโจมตีเรานี่เราก็โจมตีกลับนะคะโดยการปล่อยท่าไม้ตายของเราชาร์จก่อนวืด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 โอมระกะกุยมระกะกุยไหนอยู่ไหนเดี๋ยวเมย์จะโจมตีดูนะคอยดูอ่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไล่ฆ่าทุกคนเลยนะคะรู้สึกว่าเรานี่ถูกทำร้ายแล้วนะคะนั่นวิ่งไวมาใช่ไหมมาเลยชาร์จก่อนชาร์จก่อนอ้าอย่าทำร้ายฉันเลยอ่านั่นไง ฟิวนี่แน่ หลบอยู่หลังกำแพงเหรออ๋อจะสู้ฉันเหรอโอ้โหรู้สึกว่าเรากำลังจะถูกโจมตีนะอ่าเราก็โดดนี่ตามเลยค่ะเลยอุ้ยไม่โดนไม่ถึงชาร์จก่อนชาร์จก่อนชวบนี่จ้าเอ แม่นี่เจอท่าไปตายอือหือเราก็ถูกโจมตีโต้ตอบกลับนะคะเอ้ยชวบ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ย หลบชวบนี่ท่าของเราก็มีสายฟ้าชวบนี่อึดนี่ชาร์จก่อนชาร์จก่อนอ่าอันนี้เราก็มาซุ่มชาร์จนะคะอึดชาร์จโรมระกะกุยระกะกุยจ้าเอ๋ ฉันจะมาฆ่าเธอเดี๋ยวนี้แหละโอ้โห รู้สึกว่าเรานี่นะคะจะถูกโจมตีนะมาเรามาดวลตัวต่อตัวกันเลยชาร์จแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปล่อยพลังนะนี่โอ้โห เป็นยังไงล่ะตายคาที่ <laughs> ตอนนี้นะคะถึงเวลาแล้วนะคะที่เรานะคะจะต้องแบบว่าไล่ฆ่าทุกคนชาร์จพลัง นี่ท่าที่สองเอาไปกินชวบนี่โอ้โห เป็นไงระเบิดเลยนะคะอ๋อ ตายซะแล้วยังไม่ตายนะคะอ่ารู้สึกว่านี่โอ้โห ท่าอะไร เจอโต้ตอบกลับนะคะตายเลยนะคะเมื่อกี้นี้โอ้โหท่าอะไรก็ไม่รู้นะคะแรงมากอ่าและต่อไปนะคะเดี๋ยวเราขอชาร์จก่อนนะคะชาร์จให้ได้มากที่สุดนะคะนี้อ่าเราก็ต้องมีจักระเพิ่มเก็บเอาไว้เยอะๆนะคะเพื่อที่จะไปสู้นะคะอันนี้ชาร์จชาร์จก็ไว้ ชวับนี่ทุกครั้งที่เรากระโดดนะคะเราก็จะใช้จักระเช่นกันนะคะอันนี้โอ้โหตรงนั้นไงที่สู้กันอยู่เลยอ่าเราก็ต้องแบบว่า ใช้คาถานะคะโอมระกะกึยมระกะกึยนะคะกระโดดวืดนี่ชาร์จเอาไว้นะคะ และเรานะคะต้องรวบรวมจักระให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อที่จะไปสู้กับคนอื่นนะคะเราก็จะได้โหดขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าเกมนี้ต้องใช้จักระเยอะมากโอเค รู้สึกว่าตรงนู้นนะคะกำลังสู้กันอยู่เลยอ่าเดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปแจมนะคะอ่าหวัดดีอ่า หวัดดีอ่าตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเราก็มาเจอกับเพื่อนๆนะคะและเราก็ชาร์จพลังวูบวูบวูบตอนนี้พลังจักระของเมย์นะคะก็อยู่แบบอย่าง เยอะเลยนะคะเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะคะตอนนี้เก้าร้อยกว่าแล้วโอ้โห ชาร์จก็ไว้ชาร์จก็ไว้โอ้มะระกะกึยมะระกะกึยมะระกะกึยมาเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนั่นนั่นไง อ่าศัตรูของเรามาแล้วนะคะนั่นไงกำลังไล่ฆ่ากันอยู่เลยโอเคแล้วเราก็เข้าไปแจกพวกเราเราจะสู้ได้จริงเหรอเราเพิ่งฝึกหัดอยู่นะจริงด้วยฉันยัง ยังยังชาร์จจักระอยู่เลยโอเคโอ้โหรู้สึกจะถูกโจมตีแล้วนะคะตอนนี้อ่ารู้สึกว่าเราถูกโจมตีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวมาเจอของเราโอ้โหเราเจอแล้วนะคะอ่าชาร์จเอาไว้ชาร์จเอาไว้โอมโอมระกะกึยอดทนไว้อ้าฉันจะตายแล้วฉันจะตายแล้วโอ้โหเราถูกไฟรู้สึกว่าเราถูกโจมตีอย่างรัวเลยนะคะตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาใช้ท่าของเรากันนี่เป็นยังไง ท่าไฟโอ้ยรู้สึกแรงมากเลยจะหนีไปไหนจ๊ะมันนี่เป็นไงจ๊ะตายเลยโอ้โห สุดยอดโอ้พระเจ้าชอตจังยอดมาก skill โหดมากเลยฮ่าฮ่าเห็นไหมคะยิ่งเรานะคะชาร์จให้จักระของเรามากขึ้นเท่าไหร่นะคะเราปล่อย skill ทีนะคะศัตรูก็จะตายทันทีเลยนะคะเพราะแรงมากๆเลยโอเคเราก็มาชาร์จต่อเลยโอมระกะกึยมระกะกึยมระกะกึยถ้าศัตรูมาเราก็ ใช้ skill เต็มพิกัดเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะฉันชอบเราต้องชาร์จอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะใช่แล้วอ่าเราก็ต้องชาร์จอย่างนี้แหละชาร์จไปตลอดอ่าตอนนี้นะคะศัตรูเกิดแล้วจริงเหรอโอ้ตื่นเต้นจังเลยอ่ะอ่าไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นเดี๋ยวเราจะไล่ฆ่าทุกคนเลย <laughs> อ่าแล้วตอนนี้นะคะรู้สึกว่า รับกับผมเป็นศิษย์หน่อยครับอ่าเราก็ต้องชาร์จอย่างนี้นะนี่ฉันจะปล่อย skill ให้ดูโอ้โห สุดยอดเลยครับท่านอาจารย์อ่าเราก็ชาร์จจักระแบบนี้นะนี่ดูกับดูของกระผมสิครับนี่เป็นยังไงโอ้โหรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้นะมี คาถาที่แบบว่าเหมือนยิมนาสติกเลยอะริบบิ้นน่ะกระโดดดึงไปดึงมาเคยเห็นไหมอะจริงด้วยฉันเคยเห็นนะยิมนาสติกริบบิ้นน่ะไม่ใช่สักหน่อยนั่น skill ของฉันต่างหากแล้ว อ่าอันนี้นะคะเราก็พยายามชาร์จนะคะนี่ก็คือของเรานะคะต้องให้รวบรวมจักระได้มากที่สุดนะคะแล้วเราค่อยไปสู้นะคะอ่าพวกเราก็ต้อง รวบรวมเอาไว้ จริงด้วยเราต้องรวบรวมเอาไว้ อ่าฉันก็รวบรวมเพื่อที่จะไปสู้ รู้สึกว่าศัตรูนะคะ เริ่มที่จะมาแล้ว นั่นไง โอ้โห กำลังสู้อยู่ตรงนู้นเลยนะคะ อ่า เราก็ปล่อยเลยนะคะ ฟิว โอ้โห รู้สึกว่า skill ของเรานี่ไปไกลอยู่เหมือนกันนะ อ่า เราต้องใช้จักระเยอะ อ่า รวบรวมเอาไว้ ตอนนี้ฉันกำลังเริ่มรวบรวมได้เยอะด้วย เยอะแล้วเหมือนกัน อ่า เออ ฉันก็รวบรวมไว้เยอะแล้วเหมือนกันนะเนี่ย โอเค และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปสู้แล้วนะคะ นี่เราก็ค่อยแบบแหย่ไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ทางนั้นกำลังสู้กันอยู่นะคะ อุ้ยมาแล้ว อ่า มาแล้วครับ โอ้โห มาแล้ว อือหือ นี่จะสู้เราเหรอ อ๋อ หวัดดี อ๋อ ตกใจหมดเลย โอ้โห นี่แน่ <laughs> เราไม่ได้ตั้งใจนะคะ รู้สึกว่าน้องเขาจะสู้เราแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่า ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะต้องสู้กันแล้ว อ่า เอ้ยอย่าทำฉันเลย ฉันแค่มาดูเฉยๆ อ่า จะ อุ๊ย อะไรอ่ะ โอ้โห รู้สึกท่าอะไรเนี่ย อ๋อ เปลือยกาย ชาร์จไฟน่ะ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ พลังของนารูโตะชัดๆ นี่คือเปิดคาถานะคะ โอ้โห แบบต้องเปลือยกายนะคะ คาถาถึงจะเปิดให้นะคะ โอ้โห สุดยอดเลยในการชาร์จไฟนะคะ อ่า เป็นคาถา ท่าไม้ตายของฉันเองอะสุดยอด อ่า อันนี้กำลังลองกันนะคะ ว่าใครเนี่ยนะคะ มีท่าอะไรกันบ้างนะคะ โอ้โห รู้สึกว่าแรงมาก แรงมากๆเลยนะคะ อ่า เราก็ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราลอง skill กันไปลอง skill กันมาตอนนี้กำลังเริ่มฆ่ากันแล้วนะคะ อืดเราต้องลอย โอ้โห ชวบนี่ โอ้โห เรานะคะ โดนนะคะ โดนลูกหลงแล้ว อ่า ทำยังไงล่ะเนี่ย เราต้องสู้แล้วนะคะ ตอนนี้ อื้อหือ ระเบิด กระจุยเลยนะคะ ตรงนั้น โอ้โห ท่าไฟมา อือหือ อ่า เราก็ต้องชาร์จไว้ต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะรวบรวมพลังของเรานะคะ ในการโจมตีนะคะ โอ้โห ระเบิดเลย กระจุยเลย อ่า ฉัน ถ้าเข้ามานะ ฉันจะระเบิดให้เป็นกระจุยเลย โอ้โห ดูสิ ดูสิ หัวกระจุยด้วยนะคะ <laughs> นี่ โอ้โห รู้สึกว่าเรานี่นะคะ จะถูกโจมตีแล้วนะ นี่เลย ท่าไม้ตายของเราเป็นยังไง ตายคาที่ โอ้ไม่ตายแฮะ ไม่แรงนะ อุ้ย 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 เราถูกโจมตี อือหือ ดูท่า โอ้โห แรงมากเลยนะคะ อ่า รู้สึกว่าเรานี่นะคะ จะต้องโจมตีตอบแล้ว นี่ท่าเงางูเป็นไง อ่า จิ๊บจิ๊บนะ เดี๋ยวเจอของฉันหรอก ฉันเจอ ฉันมีไม้เด็ดกว่านี้ อึส เราต้องหลบ อ่า เราเลือกต้นไม้ อ่าขึ้นมาสิขึ้นมาสิอ่าแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาดูกันโอ้โหรู้สึก เป็นการที่แบบว่าโต้ตอบแบบน่ากลัวมากโอเคค่ะสำหรับเกมนี้นะคะก็ให้เราเนี่ยนะคะมาลองใช้คาถาและก็มาปล่อย skill ดูนะคะว่าแต่ละ skill ของแต่ละคนนี่นะคะเป็นยังไงนะคะของความโหดของแต่ละคนนี่เป็นแบบไหนนะคะอ่าก็รู้สึกว่าโหดมากๆเหมือนกันเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะคะเสียอย่างเดียวนะคะ map ใหญ่มากๆนะคะเวลาค้นหาเพื่อนนี่ก็จะยากหน่อยนะคะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ